มีคนถามว่าทำไมลิชี่ถึงพูดว่าผ่านไปผ่านไปปีหนึ่งแล้ว ถึงทำใจได้ที่ที่คบกับพี่ก๊อต
พี่ลิชชี่เล่นมุก
ไม่ใช่เราหนูจะบอกเหตุผลให้ค่ะเพราะว่าเหมือนตอนแรกๆอะที่เป็นเพื่อนกันแบบสนิทมากๆอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ไม่เคยมีแฟนมาก่อนใช่ไหมคะแล้วเราก็ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตเนี้ยจะมีแฟนเพราะว่าพี่สาวหนูก็ไม่มีแล้วหนูก็ทำใจตลอดมาว่าเราแบบไม่อยากชอบใครแบบแฟนเลยอะไรเงี้ยจนมาเจอก๊อตแล้วก็สนิทกันสนิทกันจนกันจนเป็นเพื่อนเพื่อนเราก็คิดตลอดว่าแบบเออเป็นเพื่อนเขาเขาเป็นเพื่อนเขาดีกับเราเพราะว่าแบบสนิทกัน เรา เหมือนผ่านเรื่องอะไรมา ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยเหมือน พอตอนนั้นที่ลงไอจีไปแล้วทุกคนก็บอกว่าแบบเออเราเป็นแฟนกันแล้วอะแต่เราไม่เคยคุยกันว่าแบบขอเป็นแฟนหรือว่าพูดเรื่องแฟนเลย แบบเหมือนในหนังอะไรเงี้ยค่ะไม่ไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นก็ ก็เลยรู้สึกแปลกมากเขินมากที่พอไปเจอหน้าทุกคนแล้วโดนพี่สาวที่เราสนิทมากๆแบบล้อหรือพูดอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกทุกคนนึกออกไหมคะหนูไปถ่ายละครแล้วหนูก็เจอพี่สาวหนู แล้วพี่สาวก็บอกเออจิ้นมากเลยชอบมากเลยเป็นแฟนกันหรือเปล่าหนูก็บอกว่าอืมเป็นเพื่อนสนิทกันนะแบบไม่ได้เป็นแฟนอะไรเงี้ยค่ะเพราะเขาก็บอกเออเจอกันเราคุยกันบอกกันตรงๆได้เพราะเราเป็นพี่น้องที่สนิทกันอะไรเงี้ยแต่หนูก็รู้สึกว่าไม่ใช่แฟนเพราะเขาก็ไม่ได้เคยแบบ พูดหรือว่าอะไรเรื่องนั้นเขาก็แค่บอกเออเขาดีค่ะเราเขาชอบเออ เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยก็เลยพอไปเช้าอีกวันนึงกลายเป็นทุกคนล้อว่าแบบอุ้ยโกหกไหนบอกว่าไม่ใช่แฟนไหนนู่นนี่อุ้ยทำไมหลอกเราอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบ ทำตัวไม่ถูกช็อกมากแล้วก็กลายเป็นแบบหนูมีแฟนแล้วแต่ว่าแบบเนี้ยก็เป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนเพื่อนกันอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็เลยทำใจไม่ได้แล้วก็เราจะใช้ชีวิตยังไงเรากลายเป็นคนโกหกแล้วก็เราก็ทำตัวไม่ถูกแล้วเขาก็ เขาก็ยังแบบเหมือนเดิมกับวันก่อนหน้าที่จะลงไอจีนู่นนี่ชีวิตก็เลยยากแล้วก็ทำตัวไม่ไม่รู้ต้องทำตัวยังไงแล้วหลังจากนี้เป็นแฟนจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ถามถามดิถามพี่ๆในไลฟ์สิว่า ทำตัวยังไง
มันนานแล้วหมายถึงตอนนู้น หมายถึงตอนนู้น มันทำใจไม่ได้ค่ะทุกคนมันไม่ใช่คำว่าชินเพราะหนูอะรู้สึกว่าทำใจไม่ไหวตอนแรกไม่กล้าเรียกเขา แบบ เป็นอย่างอื่นเลยก็เรียกเขาว่ากอดกอดแล้วก็แบบทำเสียงเข้มๆด้วยเวลาคุยกับเขาเพราะว่า แบบไม่เคยฝึกจะคุยกับผู้ชายให้เสียงที่มันน่ารัก แล้วก็พูดอย่างนี้กอดกอดโอ้กอดกอดไง ใช่ไหม